พายุมันเริ่มหมดแล้ว
นี่ไงต้อง
แต่ว่าถึงงานมันเข้าตั้งภาคอื่น
นี่ต่อไปก็มันก็มีเล็กๆน้อยๆที่ นะ
มาถึงมันก็เปิดถึงว่าเปิดท่องเที่ยวแล้วภูเก็ต่นั้น
ใช
เพราะว่าถึงผมไปใกล้ในรัฐใหญ่แต่ว่าน้องคนเดินนะคนขูก็ลุย นักท่องเที่ยวมีโมรังมีคนใต้มี
เดี๋ยวมันก็มีนั่นเดือนหน้านี่รู้ไหม
แต่ว่า เราไม่รู้ว่าถึงไอ้โควิดนั้นมัน ปันปื้อนะ
อย่างนี้
อยากให้หมดนี่มันไม่หมดนี่
ป้องกันอย่างนี้ อย่าประมาทมัน นี่ โควิดนี่ไม่ต้องกลัวแล้วมันจะอยู่กับเราตลอดแล้ว
มัน
จริง มีการป้องกันเอาเอง
อยู่ว่ามัน
แม้แต่ได้
อยู่ว่าเหมือนกับไข้วัดนะ
เออ เข้าไปเข้าวิจัยวิเคราะห์มาแล้วว่ามันต้องอยู่กับเราตลอดแล้ว
ก็ว่าแบบนั้นแหละ
เออ
เวียนมากินข้าวถึง2-3 วันถึงว่าเอาใส่ไข่หมดเร็วจัง รถยังไงครับ มากินข้าวครับ ก่อนจะไปทำงานครับนี่แหละครับชีวิตภูเก็ตไลฟ์นะครับ ต้องมา หาข้าวแกงกิน นี่ก็เป็นแกงส้มครับ แกงส้มกับปลาทอด เป็นอะไรที่ภูเก็ตไลฟ์ชอบมากๆเลย แกงส้มก็เป็น พริกแกงภาคใต้ พริกแกงส้มภาคใต้ครับ ซึ่งจะแตกต่างกับพริก แกงส้มของภาคอื่นๆนะครับเพราะว่าจะมีขมิ้นใส่นะครับ
แล้วอ่ะ เดี๋ยวได้
ก็จะใช้ปลาเป็นตัวนะครับ แกงใส่แกงส้ม ก็ใช้ชีวิตง่ายๆครับ กินง่ายอยู่ง่าย เครื่องแกงภาคใต้นะครับก็ จะเน้นเป็นเผ็ดร้อนนะครับผมไม่ว่าจะเป็นแกงส้มแกงพริกนะครับผัดเผ็ดคั่วกลิ้งนะครับ จะเน้นรสชาติไปทางเผ็ดร้อนนะครับเพราะว่า จะเน้นไปทาง พริกนะครับพริกไทย ขมิ้นนะครับผม ขาดไม่ได้คือผักนะครับ ร้านข้าวแกงภาคใต้ในบ้างจะมีผักมาให้แก้มด้วยนะครับ ก็มีน้ำพริก ต่อไปนี้ครับ ผักน้ำพริก มะเขือถั่วพูผักกาด ขาวแล้วก็แตงกวานะครับเตรียมมากิน ที่จะมีเกือบทุกร้านนะครับเป็นผักแก้มนะครับ สั่งปลาทอดมากินนะครับปลาทอดขมิ้น ต้องขอบคุณนะครับท่านผู้ชมนะครับทุกท่านเลย FC ทุกท่านด้วยนะครับที่ กดมาเข้ามารับชมนะครับแล้วก็มาให้กำลังใจกับช่องภูเก็ตไลฟ์นะครับ ไม่ว่าจะมาเป็น กดแชร์กดไลค์นะครับกด Subscribe ให้นะครับ จากช่องภูเก็ตไลฟ์ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ เป็นอย่างสูงนะครับ ได้ปลาเป็นตัวๆเลยนะครับ จะผิดจากแกงส้มทั่วไปนะครับเราจะเอาเนื้อปลาไปโขลกนะครับจะเป็นน้ำแกงนะครับแต่ว่าภาคใต้เรา จะใช้ปลาทั้งตัวเลยนะครับใส่ลงไปนะครับ เนื้อปลานุ่มนะครับอร่อย ครับก็ ร้านนี้นะครับเป็นข้าวแกง นครศรีธรรมราชนะครับ ผม ภูเก็ตไลฟ์นะครับชอบมากๆเลยนะครับผมจะแวะ กินประจำนะครับ รสชาติเข้มข้นจัดจ้านนะครับตามสไตล์คนใต้เลยครับผม ร้านนี้ก็จะตั้งอยู่นะครับ ที่วงเวียนเมืองทองนะครับทางไปบ่อแร่นะครับจะตั้งอยู่นะครับผม จะสังเกตง่ายๆหน้าร้านก็จะเขียนว่าข้าวแกงคุณพรนะครับ ลองแวะมาชิมกันนะครับผม รับรองว่ารสชาติ จัดจ้านนะครับอร่อย เนื้อปลามันอร่อยนะครับ แต่ปลาทะเลครับ ต้องขอโทษขออภัยนะครับถ้า มีอะไรบางอย่าง ไม่สุภาพนะครับ เดี๋ยวต้องวันหยุดไปแน่ต้องวัน ต้องวันหยุดไปไหน อันเลยก็มาถึงเอาไปหมดเร็วจังหมดแล้ว เอามาถึงไววันเอาหมดแล้ว นั่น ไงว่าไงว่านะครับไปล่วงไปล่วง ร้านนี้พวกมาประจำครับ กับ900ครับนะครับผม ซึ่งรสชาติคนใต้แท้ๆเลยครับผม จะบอกแกงส้มมาร้อยร้อยร้อยจังหู้เลย เนื้อปลาก็เป็นเนื้อปลาที่ว่าสดนะครับ นี่เป็นร้านประจำนะร้านประจำ ข้าวหมดแล้ว นี่มาจากการปลาทอดของเราต่อนะครับพี่ดูตัวดูตัว นะ ทอดขมิ้น อร่อยครับนะครับเป็นปลาทะเล ทอด เนื้อนุ่ม นะครับก็ขอบคุณนะครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่ เสียสละเวลาครับเข้ามาชมนะครับผมนะครับอย่างไรแล้วก็ขอขอบคุณนะครับที่เข้ามาให้กำลังใจกันนะครับผม อย่างไรแล้วก็ฝากกดแชร์กดไลค์กด Subscribe ให้ภูเก็ตไลฟ์ด้วยนะครับ ก็เป็นกำลังใจในการ ทำคลิปต่อไปให้กับท่านผู้ชมนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อเป็นการแจ้งเตือนนะครับ ด้วยนะครับผมและก็ทางช่องภูเก็ตไลฟ์ก็ขอขอบคุณมาอย่างสูงนะครับที่ให้การสนับสนุนนะครับ แล้วก็ทางช่องภูเก็ตไลฟ์ครับก็จะพยายามหาคลิปใหม่ๆนะครับให้กับท่านผู้ชมได้ชมกันนะครับว่าการใช้ชีวิตประจำวันหรือว่าการค้าการขายการทำงานกินนะครับมีอาชีพอะไรกันบ้างนะครับเดี๋ยว ก็จะมาอัปเดตให้กันให้ชมกันบ่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลากันไปก่อนนะครับ แล้วก็เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผม นี่นั่งกินปลานะครับแล้วก็เดี๋ยวจะไปขายของนะครับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนสวัสดีครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ รอจริงๆครับรอจังหูครับรอจริงๆครับ